TOYOTA กับความสับสนในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกัน สำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมาถกประเด็นของรถยนต์ไฟฟ้าจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ โดยเป็นแบรนด์ของ TOYOTA ซึ่งหลาย ๆ ข่าวจาก TOYOTA ที่ปล่อยออกมานะครับ ก็ชวนให้เรางงว่าสรุปว่า TOYOTA เนี่ยจะไปในทิศทางไหนเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้ากันแน่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทาง TOYOTA ก็ได้มีข่าวว่าจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่น โดยจะเปิดตัวในยุโรปถึง 6 รุ่นภายในปี 2026 โดยตอนนี้นะครับที่ทำตลาดอยู่ก็ได้มี Toyota BZ3 นะครับหรือว่า BZ3 ที่เริ่มทำตลาดในประเทศจีน แล้วก็มี Toyota BZ4X นะครับ SUV ไฟฟ้าที่ทำตลาดทั่วโลกกันนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรุ่นนี้ก็เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับน็อตดุมล้อนะครับ แล้วก็มีการเรียกคืนและแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงค่าย Subaru นะครับ ที่ได้ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันอย่าง Subaru Solterra และได้แก้ไขปัญหาเรียบร้อยเช่นกัน โดย TOYOTA นะครับตั้งเป้ายอดขายรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกอยู่ที่ 1.5 ล้านคันต่อปีภายในปี 2026 ซึ่งตอนนี้นะครับยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่คิดเป็น 1% ของยอดขายรถยนต์ทั่วโลก ซึ่งยอดขายนี้นะครับรวมแบรนด์หรูอย่าง Lexus เข้าไปด้วย ก่อนหน้านี้นะครับก็ยังมีข่าวแว่วๆมาอีกว่า TOYOTA เน้นพัฒนารถยนต์ที่ใช้ไฮโดรเจนมากกว่า และพยายามผลักดันนะครับให้มีการใช้งานเชิงพาณิชย์ และสำหรับในด้านรถยนต์ไฟฟ้าอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ทาง TOYOTA เนี่ยก็มีการตอกย้ำมาหลายปีนะครับถึงความไม่พร้อมสำหรับเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า โดยประเด็นหลักนะครับ ก็เนื่องจากระยะเวลาในการชาร์จไฟ และระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ซึ่งไม่สามารถสู้รถยนต์สันดาปหรือว่ารถยนต์ไฮบริดได้ แต่ทาง TOYOTA ก็ไม่ละทิ้งความพยายามนะครับ ยังมีการเตรียมผลิตแบตเตอรี่แบบ solid state battery ที่ชาร์จไม่ถึง 10 นาทีนะครับ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตร ซึ่งมากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่ใช้กันในปัจจุบันถึง 2.4 เท่า โดยแบตเตอรี่แบบ solid state battery นี้นะครับ จะใช้อิเล็กโทรไลต์แบบแข็งที่มีความเสถียรสูง สามารถเก็บประจุไฟฟ้าได้นานกว่าแบตเตอรี่อิเล็กโทรไลต์ชนิดเหลว แบบเดียวกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ซึ่งแบตเตอรี่แบบใหม่นี้นะครับจะช่วยเร่งการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคสมัยแห่งรถยนต์ไฟฟ้าของ TOYOTA ได้ และรถยนต์ไฟฟ้าของ TOYOTA Generation ใหม่นะครับ จะใช้เทคโนโลยี Giga Casting คล้ายกับ Tesla เพื่อลดต้นทุนในการผลิตทำให้รถมีราคาที่เข้าถึงได้ ซึ่งกระบวนการผลิตแบบนี้นะครับ ส่วนตัวมองว่าก็อาจจะทำให้ระบบการผลิตแบบ TOYOTA นะครับ มีความสำคัญน้อยลง หลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีข่าวขึ้นมาอีกว่าทาง TOYOTA HONDA และ Mitsubishi นะครับทุ่มทุนถึง 1.5 แสนล้าน โดยล่าสุดนะครับทาง BOI หรือคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน ได้เปิดเผยว่าในช่วงระยะเวลา 5 ปีนี้ จะมีค่ายรถยนต์จากประเทศญี่ปุ่น มาขยายการลงทุนเพิ่มเติมในประเทศไทยประมาณ 150,000 ล้านบาทซึ่งประกอบด้วย TOYOTA 50,000 ล้านบาท Honda 50,000 ล้านบาท Isuzu 30,000 ล้านบาท Mitsubishi 20,000 ล้านบาท ซึ่งจะเริ่มมีแผนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่ารถยนต์ EV ในประเทศไทยในอนาคต ซึ่งจะมีทั้งกลุ่มรถยนต์นั่งและกระบะไฟฟ้านะครับ ค่ายรถยนต์บางรายจะเริ่มผลิตในช่วง 2-3 ปีข้างหน้า สำหรับช่วงแรกนะครับจะมีการผลิตเพื่อส่งออก และตอบโจทย์ความต้องการในภาคอุตสาหกรรมในประเทศก่อน ผลิตเชิงพาณิชย์ รวมถึงการนำเสนอโมเดลของการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่สำหรับรถเชิงพาณิชย์ ซึ่งกลุ่มยานยนต์ทั้งหมดนี้นะครับทำธุรกิจอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว พร้อมสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล และยืนยันว่าจะใช้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักในภูมิภาค โดยรัฐบาลไทยนะครับได้ยืนยันว่าจะสนับสนุนค่ายรถยนต์ญี่ปุ่นให้สามารถเปลี่ยนผ่านไปสู่เทคโนโลยียานยนต์สมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ไฮโดรเจน จนล่าสุดนะครับก็มีข่าวออกมาจาก TOYOTA อีกนะครับว่าประธาน TOYOTA นะครับได้บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้า EV จะไม่มีวันครองโลก เพราะคนเป็นพันล้านคนบนโลกยังไม่มีไฟฟ้าใช้ โดยในเนื้อหานะครับก็ได้เปิดเผยว่าคุณอากิโอะโทโยดะประธานบริษัท TOYOTA ได้กล่าวอ้างว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับจะไม่ครองตลาดโลก และยังกล่าวอ้างอีกว่าส่วนแบ่งการตลาดของรถยนต์ไฟฟ้า EV จะไม่เกิน 30% จนทำให้มีการถกเถียงนะครับเกี่ยวกับอนาคตของรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งคุณอากิโอะโทโยดะนะครับก็ได้ระบุว่าโลกใบนี้นะครับไม่ควรพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า EV แต่ควรโฟกัสไปที่รถยนต์ไฮบริดและรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนที่บริษัท TOYOTA กำลังพัฒนาในปัจจุบัน ซึ่งเขาเชื่อว่ารถยนต์ไฟฟ้า 100% นะครับสามารถครองส่วนแบ่งการตลาดได้สูงสุดเพียง 30% น้อยกว่าส่วนแบ่งปัจจุบันในสหราชอาณาจักรเกือบ 2 เท่า และที่เหลืออีก 70% จะเป็นรถยนต์พลังงานไฮบริดและไฮโดรเจนที่เข้ามาครองส่วนแบ่งทางการตลาด และให้เหตุผลนะครับว่าผู้คนมากกว่า 1,000 ล้านคนบนโลกใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีไฟฟ้า แต่ใช้น้ำมันในการผลิตไฟฟ้าและขนส่ง สิ่งนี้ทำให้ประธาน TOYOTA มองว่ารถยนต์ไฟฟ้า EV จะยังเข้าไม่ถึงกลุ่มคนเหล่านี้ที่มีอยู่ในปริมาณน้อยมาก แต่การใช้รถยนต์ไฮโดรเจนจะสามารถทำให้พวกเขาใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น รวมถึงความกังวลในด้านสิ่งแวดล้อมและแรงจูงใจของรัฐบาลนะครับที่กำลังผลักดันให้มีการใช้งานรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลก ความหลากหลายและราคาที่เพิ่มขึ้นจะดึงดูดผู้บริโภคมากขึ้น และเชื่อว่าปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จะลดลงได้มากกว่า 15 ล้านตันต่อคันต่อปี หรือหากมีการคำนวณคร่าวๆนะครับว่าโลกใบนี้นะครับมีรถยนต์อยู่ 1,500 ล้านคัน มีอัตราการเปลี่ยนอยู่ที่ 30% ที่จะสามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งสามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่า 67,500 ล้านตันต่อปี หลายๆคนนะครับอาจจะคิดเหมือนกันตรงที่ว่ากลุ่มคนที่ใช้ชีวิตอยู่โดยไม่มีไฟฟ้า เขาจะมีกำลังมาซื้อรถยนต์ใช้หรือเปล่า ส่วนในเรื่องของความล่าช้าในการชาร์จไฟและระยะทางวิ่งนะครับ ส่วนตัวมองว่าในปัจจุบันนี้นะครับ เทคโนโลยีในเรื่องของแบตเตอรี่โดยเฉพาะปี 2023 ที่ผ่านมา เปลี่ยนแปลงไปเร็วมากนะครับ จากที่ช่องของเรานะครับเคยสรุปเทคโนโลยีในปี 2023 นะครับ ซึ่งเทคโนโลยีชาร์จเร็วล่าสุดตอนนี้นะครับ ชาร์จเร็วถึง 500 กิโลวัตต์แล้ว และแบตเตอรี่เดี๋ยวนี้นะครับ สามารถเพิ่มความจุให้วิ่งได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ จากหลายๆ ค่ายดังนะครับที่ผลิตแบตเตอรี่ออกมา ซึ่งก่อนที่แบตเตอรี่แบบ solid state จะผลิตออกมาใช้งานกันอย่างแพร่หลาย แบตเตอรี่ที่ใช้ส่วนประกอบหลักเป็นแร่ลิเธียม รวมถึงแร่โซเดียม รวมถึงแร่ดีบุกและอื่นๆ ในปัจจุบันนะครับก็ได้มีการปรับมาตรฐานและประสิทธิภาพขึ้นอย่างมาก ส่วนใครที่เคยดูข่าวของ TOYOTA มากกว่านี้นะครับ เอาเฉพาะในช่วงปี 2023 ที่ผ่านมา ส่วนตัวมองว่าอาจจะเกิดความสับสนเช่นเดียวกัน เพราะว่า เดี๋ยวก็จะมีข่าวว่าจะผลักดันรถยนต์ไฟฟ้านะครับ สักพักก็จะมีข่าวว่าไม่สนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้า คลิปในวันนี้นะครับ จึงอยากให้ทุกคนมาช่วยสรุปว่าแบรนด์ TOYOTA นะครับจะไปในทิศทางไหนกันแน่สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook ได้เลย จากนี้ไปจะมีคลิปอะไรดีๆออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน NEOTECH_THAILAND อย่าลืมวันนี้